จบเรื่องประเด็น ดอกเบี้ยไทย ดอกเบี้ยสามประเทศด้วยนะครับสหรัฐญี่ปุ่นไทยแล้วก็มาคุยกันเรื่องของภาพพลังงานโลกกันบ้างนะครับ ก็อย่างที่เกริ่นไว้นะครับเอาตัว ราคาของ อี ที เอฟ ที่เป็น sector ที่เกี่ยวกับพลังงานของโลกเนี่ยมาให้ดูกันนะครับภาพนี้นี่ normalize มานะครับถึงอ่า normalize ที่ตั้ง index หนึ่งร้อยไว้ที่เดือนธันวาคม สองพันยี่สิบ ในภาพนี้เนี่ยมี อี ที เอฟ ธีมอะไรบ้างนะครับตัวเส้นสีดำข้างบนนะครับคือพลังงานดั้งเดิมในอเมริกานะครับตัว sector พลังงานในอเมริกา เอ็กซ์ แอล อี นะครับตัวเส้นสีส้มรองลงมาอันนี้เป็นธีมนิวเคลียร์ที่เราพูดถึงกันสัก สองสาม ครั้งแล้วนะครับแล้วก็ลงมาข้างล่างเนี่ยก็จะมีพวกธีมหุ้นพลังงานลมนะครับแล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็มีพลังงานสะอาด Clean Energy โดยรวมๆนะครับ เขาก็ตั้งชื่อเข้าใจง่ายดีนะครับพลังงานลมก็ตั้งชื่อแฟนนะ เอฟ เอ เอ็น พัดลมนะครับตัวแสงอาทิตย์เขาก็ตั้งแทนนะครับ ที เอ เอ็น แบบเหมือนโดนแดดเผา <laughs> ก็เข้าใจตั้งชื่อติดตลกกันอยู่ครับอ่ะทีนี้ภาพนี้เอามาให้ดูนะครับว่าจะเห็นว่าหุ้นพลังงานสะอาดทั้งหลายเนี่ยสามตัวเนี่ยสีเขียวสีฟ้านะครับมันขึ้นไปพีคตอนประมาณปลายปี สองพันยี่สิบ ต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วหลังจากนั้นเนี่ยลงอย่างเดียวเลยผ่านมาสามปีนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยเหมือนกับเป็นพระเอกเหมือนกันคือปีปีนึงเนี่ยสองพันยี่สิบเนี่ยขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับสองเท่าสามเท่าสี่เท่ากันเลยแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ปรับลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กันนะครับแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนะเพราะว่าเราเคยเชื่อกันว่า พลังงานสะอาดเนี่ยน่าจะเป็นอนาคตของโลกเรานะครับน่าจะต้องเกิดการลงทุน ทำกังหันลมทำโซล่า โซลาร์เซลล์อะไรพวกนี้เยอะขึ้นนะครับแต่ว่าดูพวกราคาหุ้นของบริษัทพวกนี้ มันดูไม่ค่อยตอบสนองนะครับ อย่างนึงเนี่ยคือผมว่า เรา ตัวตัวนโยบายพลังงานสิ่งแวดล้อมทั้งหลายเนี่ย มันดูเริ่มจะเป๋ๆไปหลายๆที่ในโลกนะคืออย่างไทยเองเนี่ยต้องบอกว่าเราช้ากว่าที่อื่นนะคือที่อื่นเหมือนเขาเริ่มกันมาเป็นสิบปีแล้วแล้วเราเนี่ยตอนนี้อยู่ในเฟสที่เริ่มเริ่มที่จะเริ่มทำเริ่มจะมาเก็บ carbon tax เริ่มอะไรพวกนี้แต่ว่าที่อื่นเนี่ยเขาทำกันจนเหมือนแบบเขาเขาเริ่มจะถอยเขาเริ่มจะเปลี่ยนทิศกันแล้วนะครับ แล้วก็มันเริ่มมีความกลับผมเรียกว่าความกลับกลอกบางอย่างละกันของประเทศมหาอำนาจหลายๆที่นะครับอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นอเมริกานะครับที่ รัฐบาลยุคปัจจุบันเนี่ยคุณคุณไบเดนเนี่ยพรรคเดโมแครตเนี่ยก็หาเสียงโดยการใช้นโยบายพวกสิ่งแวดล้อมเนี่ยมาดันเรียกความนิยมเนี่ยใช้เยอะมากนะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับคือตั้งแต่ สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมาเนี่ยเกิดสงครามที่ ยูเครนกับรัสเซียนะครับ สหรัฐเนี่ยหลังจากนั้นนะปีสองปีเนี่ยยอดการส่งออกก๊าซธรรมชาติเขาเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดมากตอนแรกเนี่ยอเมริกาเนี่ยส่งออก แอล เอ็น จี เนี่ยเป็นอันดับประมาณสามอันดับสี่ของโลกนะครับแต่ตอนนี้อันดับหนึ่งแล้วนะครับอยู่ๆก็แซงแซงกาตาร์แซงออสเตรเลียมาได้เลยนะครับส่วนคนซื้อก็ <laughs> ฝรั่ง เอ่อ เยอรมันนะครับ เป็นหลักที่โดนพังท่อแก๊สที่เชื่อมกับรัสเซียไป แล้วก็ไปคว่ำบาตรเขา ก็ต้องมาซื้อแก๊สที่มันแพงขึ้นนะครับ แล้วก็อเมริกาก็เป็น เป็นผู้ได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับ มันเยอะขนาดไหนนะครับ เยอะขนาดที่ว่าคนที่เคยโหวตคุณไบเดนเนี่ย กลุ่มที่เป็นกลุ่มเรียกร้องสิ่งแวดล้อมทั้งหลายเนี่ย ก็เริ่มไม่พอใจรุนแรงนะครับ อย่างต้นปีเนี้ย รัฐบาลอเมริกาเขาจนถึงกับต้องออกสิ่งที่เรียกว่า แอล เอ็น จี pause pause ด้วยนะครับ ไม่ ไม่ใช่ stop ด้วยนะ หยุดแค่ชั่วคราวก่อนนะครับ คือพวก อ่า ใบขออนุญาตขออนุมัติที่จะขยาย facility ขยายโรงงานอัดแก๊สธรรมชาติทั้งหลายเนี่ย จะถูกหยุดชั่วคราวก่อน จะ จะเลิกอนุมัติไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะเรียกว่ารักษา stance รักษาจุดยืนของรัฐบาลที่ว่า อ่า เขายังโปรสิ่งแวดล้อมอยู่นะ พวก เอ่อ คาร์บอน พวก นะพลังงานที่มาจาก fossil fuel อะไรพวกเนี้ย เขาอาจยังไม่ได้ชอบมากอะไรอย่างงี้นะครับ เพราะว่าปีนี้เนี่ย ก็ใกล้จะถึงเลือกตั้งนะครับ ก็เลยต้องกลับมาหาเสียงกับกลุ่มเดิมที่เคยหาเสียงไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่กำลังเกิดขึ้นด้วยนะครับ ก็คือผู้นำเทรนด์อย่างอเมริกาเนี่ยก็เริ่มตั้งภาษี อี วี สูงเยอะมากนะครับ หกสิบแปด เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยุโรปก็ตามมาแล้วที่เราคุยกันนะครับ อันนี้มันสะท้อนอะไรนะครับ ก็คือจริงๆหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่ก่อนโควิดเนี่ย โลกตะวันตกเนี่ยเหมือนกับพยายามผลักดันเนี่ย พยายามใช้สื่อเนี่ยผลักดันบอกว่าเดี๋ยวโลกเราเนี่ยมันจะต้องไปใช้รถ อี วี ให้เยอะขึ้นนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ ทางจีนเนี่ยหัวพ่อค้านะครับ ก็บอกว่า อ่า พวกยูจะซื้อรถไฟฟ้ากันเยอะขึ้นในอนาคตใช่ไหม งั้นเดี๋ยวไอลงทุนทำโรงงานเยอะแยะผลิตออกมารถไฟฟ้าราคาถูกให้พวกยูใช้ ปรากฏว่าพอจีนเริ่มทำรถไฟฟ้า แล้วก็ทำรถไฟฟ้าได้ถูกที่สุดในโลก แล้วก็เอาออกมาขายได้เยอะๆเนี่ย ทางอเมริกาทางยุโรปกลับบอกว่า เฮ้ย มันถูกเกินไป ไม่พอใจนะครับ ก็เลยแบบตั้งภาษีแทน อันนี้มันผมว่ามันสะท้อนจุดยืนอันหนึ่งที่มองว่าจริงๆแล้วพวกเรื่อง อี วี เรื่องของนโยบายสิ่งแวดล้อมพวกเนี้ย มัน มันเป็นแค่กิมมิค มันเป็นแค่ agenda หนึ่งในภาพการเมืองครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยผลประโยชน์อันดับหนึ่งของ ของแต่ละประเทศเนี่ย เรื่องของรายได้ เรื่องของเงิน เรื่องของฐานะอะไรพวกเนี้ย มันต้องมาก่อนครับ คือไม่มีใครอยากเป็นคนจนหรือคนรวยที่น้อยลงแต่รักโลกนะครับ คือก่อน ก่อนจะไปรักโลกก่อนจะเป็นคนดีได้เนี่ย ตอนนี้ภาพที่เกิดขึ้นคือขอยังเป็นคนรวยอยู่ก่อนนะครับ ขอให้เกิดการผลิตเกิดการลงทุนในประเทศตัวเองก่อน เพราะว่าถ้าไปซื้อของถูกมาจากจีนอย่างเดียวเนี่ย อ่า การผลิตรถยนต์ของแต่ละประเทศเขาเนี่ย มันก็จะ มันก็จะเสียหายนะครับ ดังนั้นตอนนี้เนี่ยผลิต อี วี สู้จีนไม่ได้ ก็ ก็อาจจะต้องคนจำนวนมากก็อาจจะต้องเรียกว่าก็ต้องถอยไอ้พวกนโยบายสนับสนุน อี วี กันไปก่อน งั้นก็ ก็ใช้รถเหมือนเดิมกันไปก่อนนะครับ ดังนั้น outlook ของ อี วี โลกเนี่ยเราเคยคุยกันไปแล้วเรื่อง tax U-turn แนวโน้มตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเริ่มเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยล่าสุดก็มีคาดการณ์นะครับตัวรายงานประจำปีของเรียกว่าเป็นทีมนักวิเคราะห์ที่ดูเรื่อง sector อี วี โดยเฉพาะของ Bloomberg นะครับเขาล่าสุดก็มีปรับคาดการณ์ใหม่นะครับอันนี้เนี่ยคือยอดขาย อี วี ในอีกสัก ห้า ปีล่วงหน้านะครับในอนาคตก็มีการ revise down ลงมานะครับปีนึงเนี่ยเอาลงมาค่อนข้างเยอะเลยถึงประมาณ หนึ่งถึงสอง ล้านคันต่อปีนะครับจากที่แต่ก่อนคาดว่ามันจะโตขึ้นเรื่อยๆอย่างแบบปีละ สิบ ล้าน สิบห้า ล้าน ยี่สิบ ล้านคันเนี่ยตอนนี้ก็เอาลดลงมาปีละเป็นเป็นล้านคันเหมือนกันนะครับหลักๆเนี่ยก็ ยู เอส ก็จะเห็นว่าถูก write down ไปสักครึ่งหนึ่งนะเพราะว่านโยบายหลังๆเนี่ยเหมือนกับเริ่ม เอ่อเหมือนกับเริ่มต้องบอกว่าตลาดในช่วงหลังๆเนี่ยประชาชนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยตอบสนองอย่างที่รัฐบาลหลายๆประเทศ ตั้งเป้าไว้ก่อนหน้านี้เท่าไหร่นะเพราะคนเนี่ยเอียงไปในทางรถไฮบริดรถ plug-in hybrid อะไรพวกนี้เยอะกว่าที่จะไปแบบ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งประเทศนะครับที่ผมว่าเป็นแบบ เป็น proxy ที่ชัดเจนที่สุดนะครับคือทางนิวซีแลนด์ เราเคยคุยกันไปนะครับว่านิวซีแลนด์เนี่ยก่อนหน้านี้ได้ออก กฎหมายใหม่ขึ้นมาคือภาษีพิเศษสำหรับเฉพาะรถ อี วี นะเพราะว่าเขาบอกว่าคนขับรถน้ำมันเนี่ยต้องจ่ายภาษีน้ำมันอยู่แล้วอย่างสมมุติบ้านเราเนี่ยง่ายๆก็ภาษีลิตรหนึ่งคนเติมเบนซินเติมแก๊สโซฮอล์ก็สักห้าบาทหกบาทนะครับก็แล้วภาษีตรงนี้มันก็ไปเข้าส่วนกลางแล้วก็เอามาซ่อมถนนสร้างถนนกันอยู่แล้วแต่คนขับ อี วี เนี่ย ไม่ต้องจ่ายภาษีตรงนี้นะครับสุดท้ายนิวซีแลนด์ก็เลยต้องออกกฎหมายใหม่มาบอกว่าใครขับ อี วี เนี่ยขับเท่าไหร่เดี๋ยวคิดภาษีเพิ่มตามระยะทางที่ขับนะครับให้ภาษีตรงนี้เนี่ยมันเป็นระดับที่ใกล้เคียงกันกับเสมือนกับว่าคุณขับรถยนต์สันดาปสมมุติคุณขับรถพันกิโลคุณต้องจ่ายภาษี สองพัน บาทอย่างเงี้ยอันนี้เขาก็ออกตัวภาษีเฉพาะของ อี วี มา มันก็เลยแบบเรียกว่าเป็นการ ยูเทิร์น ของ policy เหมือนกันที่แบบอ้าวก่อนหน้านี้ ผลักดัน อี วี กันมาเยอะแล้วก็มีจุดขายก็เป็นแบบโอ้พลังงานถูกเอ่อชาร์จไฟนะครับขับได้ไกลขับได้ถูกแล้วก็หลายๆภาษีที่รถยนต์สันดาปต้องจ่ายเนี่ยอ่า อี วี ก็จ่ายน้อยกว่าไม่ต้องจ่ายอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นจุดขายของ อี วี ตรงนี้เนี่ยเริ่มหายไปนะครับนิวซีแลนด์เนี่ยเป็นประเทศแรก แล้วล่าสุดเนี่ยนิวซีแลนด์ก็มีการประกาศตัวกฎหมายเรียกเรียกว่ายกเลิกกฎหมายที่กำลังจะก่อนหน้านี้เคยผลักดันกันนะครับเรียกว่าตัว carbon tax ที่จะไปเก็บกับกลุ่มภาคเกษตรภาคเกษตรกรนะครับคือเขาบอกว่า ถ้าคาร์บอนที่มันออกมาจากภาคเกษตรภาคการเกษตรเนี่ย ไม่ต้องเอามาคิด carbon tax ไม่ต้องไปหาเทรดคาร์บอนเครดิตให้มันเป็น net zero อะไรแล้วเดี๋ยวเขาจะไม่คิดเลย ก็มันก็เรียกว่าย้อนแย้งเหมือนกันก็คือนิวซีแลนด์เนี่ยคาร์บอน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ประเทศเขาปล่อยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครึ่งนึงเลยเนี่ยมาจากภาคมาจากภาคการเกษตรครับ แต่บอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้เนี่ย ไม่ต้องคิดแล้วคือถ้าคุณทำโรงงานหนักคุณผลิตนู่นผลิตเนี่ยเนี่ยคุณปล่อยควันเนี่ยเดี๋ยวขอคิดภาษีคาร์บอนคุณนะ แต่คุณทำการเกษตรอ่าสร้างมลภาวะเหมือนกันอ่าผมไม่คิด มันก็เลยดูแบบ อ้าว สรุปจะ จะเก็บไม่เก็บสรุปรักโลกจริงหรือเปล่า จะเก็บภาษีคาร์บอนจริงหรือเปล่า หรือว่าสุดท้ายเพราะว่า farmer ไปประท้วงกันเยอะ คะแนนเสียงคะแนนความนิยมเปลี่ยนไปเยอะ ก็เลยสุดท้ายต้องมาถอนนโยบายอย่างนี้ออกไปนะครับ ซึ่งเหตุผลที่เขาให้มาเนี่ยผมก็ว่า ไม่ค่อย buy เท่าไหร่แล้วกัน เขาบอกว่าที่ไม่เก็บไอ้ตัวคาร์บอนจากภาคการเกษตรเนี่ย เพราะว่าเขามองว่านิวซีแลนด์เนี่ยภาคการเกษตรเขาเนี่ยมีมีประสิทธิภาพสูงมากนะครับ คือถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย เทียบกับประเทศอื่นๆเนี่ย ถ้าสมมติเขาเก็บภาษีภาคการเกษตรในประเทศเนี่ย ก็เท่ากับว่าต้องมีประเทศอื่นๆเนี่ยมาปลูกผักมาเลี้ยงวัวอะไรเพิ่มมากขึ้นแทนที่ที่จากที่มันจะลดลงในนิวซีแลนด์เนี่ย แต่ว่าประเทศอื่นๆเนี่ยประสิทธิภาพไม่ดีเท่า คือถ้าเราปล่อยให้ประเทศอื่นทำเนี่ย อ่า เขาจะปล่อยควันปล่อยคาร์บอนออกมาเยอะกว่า งั้นเราก็เลยให้ผลิตในประเทศเอง ให้เลี้ยงวัวปลูกหญ้ากันเองในประเทศเองเนี่ยแหละ ดีกว่าปล่อยให้ประเทศประเทศอื่นมาผลิตเอง แล้วปล่อยคาร์บอนเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เป็นเหตุผลที่ ก็ ก็ ก็แล้วแต่วิจารณญาณนะครับ ก็ อ่า ใครจะซื้อก็ได้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ มาใกล้ๆกันเลยนะครับ ก็คือก่อนหน้านี้นิวซีแลนด์เนี่ยก็เคยแบนเรื่องของ อี แอนด์ พี เหมือนกัน ตัว Exploration and Production ของพวก Fossil Fuel นะครับ ของพวกน้ำมันของพวกก๊าซธรรมชาติที่อยู่ offshore เนี่ย อยู่ตามทะเลเนี่ย เขาแบนบอกว่าไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปขุดใหม่แล้ว มันสร้างคาร์บอนนะครับ ในรัฐบาลยุคก่อน ยุคปัจจุบันนะครับ ยกเลิกการแบนนี้ไปแล้ว บอกว่าอยู่ๆก็บอกแล้วว่าเฮ้ยก๊าซธรรมชาตินี่มันจำเป็นมากเลยนะ ในการที่จะทำให้ประเทศเราเดินหน้าต่อไปได้ เราต้องผลิตไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติเนี่ยใช้อีกนาน พวกน้ำมันพวก fossil fuel อะไรเนี่ย อยู่ๆเราจะยกเลิกไปเลยไม่ได้หรอก เราต้องเริ่มกลับมายกเลิกแบนแล้ว แล้วนอกจากยกเลิกแบนตรงนี้เนี่ย จะสร้างความเชื่อมั่นต่อนักลงทุนต่ออุตสาหกรรม อี แอนด์ พี ต่อน้ำมันก๊าซธรรมชาติในประเทศเขาเนี่ย เดี๋ยวจะมีมาตรการอื่นๆตามมาด้วย เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนเพิ่มเติมนะครับ ก็เรียกว่ากลับลำแบบโหกลับลำสุดทางเลยนะครับ จากที่แบบ อ่า ยุคก่อนหน้านี้ก็คือแบบเป็นนโยบายแบบกรีนนโยบายสีเขียวสิ่งแวดล้อมแบบเต็มที่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแบบปลดนู่นไม่รวมนี่ยกเลิกแบนนั่นไปบ้างแล้วนะครับ มันก็สะท้อนเหมือนกันว่า จริงๆนโยบายสิ่งแวดล้อมในโลกเราเนี่ย อ่า มันคือมันมาจากรัฐบาลนะครับ แล้วรัฐบาลเนี่ยก็มาจากคะแนนนิยมประชาชน ถ้าทำแล้วมันดูเท่ ทำแล้วดูได้รับความนิยมเนี่ย มันก็จะเกิดขึ้น แต่พอเริ่มผ่านมา สองสาม ปีเนี่ยที่พลังงานเริ่มแพงนะครับ เริ่มมีความตั้งแง่ เริ่มมีสงครามการค้าอะไรพวกนี้เกิดขึ้นเนี่ย คนเริ่มไม่ค่อยให้ความสำคัญกับนโยบายสิ่งแวดล้อมเท่าไหร่แล้ว เลยมองว่ามีพลังงานให้ใช้เพียงพอ แล้วก็มีพลังงานที่มันถูกๆให้ใช้ไว้ก่อนเนี่ยดีกว่าเนี่ย มันก็เริ่มส่งผลมาที่ตัวนโยบายจากทางภาครัฐนะครับ ดังนั้นมันก็อาจจะเป็นเหตุผลเหมือนกันที่ตัวหุ้นพวกพลังงานสะอาดทั้งหลายเนี่ย สองสาม ปีมาเนี่ยมันก็ถูก ทิ้งดิ่งถูก ความ ถูกเมินเฉยมาแล้วกันนะครับเพราะว่าอนาคตหลังจากนี้เนี่ยไอ้พวก subsidy พวกอะไรพวกนี้มันก็จะไม่เยอะอย่างในอดีตนะครับถ้าทิศทางการเมืองโลกมันยังไปในทางแนวนี้อยู่ครับ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่หลายๆประเทศเขาใช้เป็นเหตุผลกันนะครับก็คือเรื่องของการยูเทิร์นนโยบายสิ่งแวดล้อมเนี่ยเพราะเขาบอกว่า จริงๆประเทศเขาเนี่ยปล่อยน้อยมากนะปล่อยน้อยมากอยู่แล้วแล้วก็ เราต้องโฟกัสกับประเทศที่มันปล่อยเยอะหมายความว่าจริงๆถ้าประเทศที่มันปล่อยน้อยๆอยู่แล้วเนี่ยอย่างเช่นสมมติ ยู เค เงี้ยเขาบอกเขาปล่อยคาร์บอนสักประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งโลกเอง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นถ้าต่อให้ เกาะอังกฤษทั้งเกาะเลยเนี่ยวันพรุ่งนี้จมทะเลหายไปเลยเนี่ยคาร์บอนจากทั้งโลกที่มันปล่อยเนี่ยมันก็ลดลงแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็แบบแทบไม่ส่งผลไม่มีนัยยะอะไรกับคาร์บอนโลกเลยนะครับเขาก็เลยบอกว่า ถ้าจะให้ทั้งโลกเนี่ยกลับมาให้ความจริงจังกับนโยบายตรงนี้ได้เนี่ย มันต้องมีพี่ใหญ่นะครับมันต้องมีคนที่ปล่อยเยอะๆเนี่ยมันต้องให้กลับมาให้ความสำคัญก่อนพี่ใหญ่มีใครบ้างครับเบอร์หนึ่งก็จีนนะครับที่หนึ่งส่วนสามของโลกของคาร์บอนที่ปล่อยมาเนี่ยก็มาจากจีนแล้วก็ที่ขยายใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับในรูปนี้ก็จะเห็นอินเดียนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าไม่เห็นจีนอินเดียรวมทั้งอเมริกาเองเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะครับที่เป็นสีฟ้าๆเนี่ยไม่ได้ให้ความจริงจังตรงนี้เนี่ย ยากนะครับที่ทั้งโลกจะเกิด ความสมานฉันท์ความสามัคคีกลับมาโฟกัสตรงนี้อีกครับ แล้วก็ อีกหนึ่งแนวทางแล้วกันคืออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ไอ อี เอ เขาก็ออกเรียกว่าออก คาดการณ์ระยะกลางนะครับคาดการณ์ห้าปีเรื่องของน้ำมันโลกเหมือนกันว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย ไอ อี เอ เนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวน้ำ ตัวอุปสงค์น้ำมันโลกหรือ demand น้ำมันโลกเนี่ยใกล้จะ peak แล้วใกล้จะถึงจุดสูงสุดแล้ว เขาบอกว่ามันจะ peak ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าจุดสี่ ล้านบาร์เรลนะครับแต่ปีนี้เนี่ยหนึ่งร้อยสามแล้วก็คือเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะโตอีกแค่ สองถึงสาม ล้านบาร์เรลเนี่ยแล้วก็จะไม่โตแล้ว แต่ว่าอันนี้เนี่ยสวนทางกับสวนทางกับทุกที่เลยดีกว่าไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนทั้งโลกเนี่ย โดยเฉพาะอย่าง โอเปก เองเนี่ยก็บอกว่าโหยมันน้ำมันโลกเนี่ย demand มันยังโตไปอีกได้ไกลถ้า ไอ อี เอ ทำแบบนี้เนี่ยแล้วทำให้ นักลงทุนเนี่ยกังวลกลัวแล้วก็ไม่ เงินลงทุนมันไหลเข้ามาใน sector นี้น้อยเกินไปเนี่ย ต่อไปพวกบริษัทพลังงานใหญ่ๆโตๆทั้งหลายเนี่ยมันก็จะไม่มีเงินเอามาลงทุนขุดน้ำมันเพิ่มนะดังนั้นถ้าถ้าคนคิดอย่างนี้กันเยอะมากๆเนี่ยผ่านไปสามปีถึงห้าปีเนี่ยเงินลงทุนที่มันน้อยลงมากๆเนี่ย มันทำให้การผลิตน้ำมันในอนาคตมันมันต่ำเกินที่ควรจะเป็นเนี่ยเรากำลังจะเจอ energy crisis หรือวิกฤตพลังงานครั้งใหญ่ที่อาจจะตามมานะครับแล้วมันก็มีสองเสียงมีมีเสียงฝั่งเนี้ยก็ ออกมาแล้วกันบอกว่าเราต้องคิดอย่างแบบ fact based แบบคิดตามความจริงคิดอย่างมีเหตุมีผลมากมากขึ้นหน่อยเพราะว่าดูภาพซ้ายนะครับอันนี้เป็น scatter plot แล้วก็ดูเทียบนะครับเขาก็เอาข้อมูลย้อนหลังมาให้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับจนถึงที่ผ่านมาเนี่ย มันคือเทียบบอกว่า อัตราการเติบโตของการใช้น้ำมันโลกเนี่ย มันจะสอดคล้องกับการเติบโตของเศรษฐกิจครับไว้ ก็คือเอาง่ายๆก็คือถ้าเศรษฐกิจโตโตเยอะนะครับการใช้น้ำมันมันก็เพิ่มสูงขึ้นนะครับ ก็ก็ make sense แต่สิ่งที่ ไอ อี เอ เขา forecast เนี่ย ตรงส่วนที่มันมีเส้นเชื่อมกันนะครับตัว สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันสามสิบ เนี่ย เขาบอกว่ามันจะกลับเทรนนะครับเขาบอกว่า จี ดี พี โลกเนี่ยมันจะเติบโตได้ แต่ตัวอัตราการเติบโตของน้ำมันเนี่ยมันจะลดลงด้วยซ้ำ เพราะหนึ่งใน assumption ที่ ไอ อี เอ เขาใช้นะเขามองว่า เอ่อเดี๋ยว อี วี เนี่ยจะโตอย่างมีนัยสำคัญทั่วโลกนะครับแต่ว่าถ้าไปดู fact ถ้าไปดู data จริงๆแล้วเนี่ยผมยกตัวอย่างประเทศอย่างนอร์เวย์นะครับน่าจะมี อี วี penetration เนี่ยสูงที่สุดในโลกแล้วปีที่แล้วเนี่ยรถยนต์ทุกๆร้อยคันของรถยนต์ใหม่ที่ขายได้ในนอร์เวย์เนี่ย เก้าสิบ คันคือ อี วี นะครับเรียกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว แต่ถ้าไปดู ตัว demand ของน้ำมันในนอร์เวย์เนี่ยผมแทบไม่ได้ลดลงเลยครับขนาดเขา penetration สูงขนาดเนี้ยดังนั้นการลดลงน้ำมันเนี่ยมันมันใช้เวลานานกว่าที่ที่เราคิดเยอะนะมันไม่ได้เกิดขึ้นใน สองสาม ปีแน่ๆมันต้องใช้เวลาเป็นเป็นสิบปีนะครับ แล้วก็ส่วนไหนบ้างนะครับอะไรบ้างที่จะทำให้พวกการใช้ fossil fuel เนี่ย มันอาจจะ มันอาจจะทำลายความสัมพันธ์กับเรื่องของ จี ดี พี การเติบโตได้นะครับเอาเท่าที่ผมรู้เนี่ยประเทศหลักๆในโลกเนี่ย คิดออกอยู่ประเทศเดียวนะครับคือประเทศที่ จี ดี พี เติบโตแต่ว่าเรื่องของการปล่อยคาร์บอนเนี่ยมันมันไม่เติบโตตามคือฝรั่งเศสครับในภาพขวา จะเห็นว่าจริงๆแต่ก่อนเนี่ยเป็นร้อยปีก่อนหน้านั้นเนี่ย เอ่อ จี ดี พี ต่อหัวของฝรั่งเศสเนี่ยจะขึ้นจะลงเนี่ยไอตัวการปล่อยคาร์บอนต่อหัวเช่นกันเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามนั้นตลอดนะครับจนถึงประมาณปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ครับที่ จี ดี พี เขาเติบโตต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันแต่ว่าการปล่อยคาร์บอนนะครับเส้นสีแดง มันหดน้อยลงได้นะครับเรียกว่าเป็นประเทศเดียวในโลกเลยที่ทำได้เรียกว่าดีที่สุดแล้วในเรื่องของเป้าของสิ่งแวดล้อมครับ
เขาปั่นจักรยานกันหรือเปล่าครับ
ฝรั่งเศสเนี่ยมีปัจจัยเด่นที่สุดนะครับนึกถึงฝรั่งเศสนึกถึงอะไรครับไ
นึกถึงหอไอเฟลก่อน ถ้าพูดถึง
<laughs> เอาพลังเอาพลังงานเนี่ย
เทคโนโลยี
นิวเคลียร์ครับ ฝรั่งเศสไม่เคยมีการผลิตไฟฟ้าน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้มาจากนิวเคลียร์ครับคือประเทศอื่นเนี่ย ในในช่วง หกสิบ เจ็ดสิบ เนี่ยเป็นช่วงที่เราเกิดพลังงานนิวเคลียร์ขึ้นมาใหม่ๆฮะตอนนั้นเนี่ยหลายๆประเทศก็ตื่นเต้นแล้วก็สร้างกันเยอะอเมริกาฝรั่งเศสญี่ปุ่นเยอรมันพวกนี้เป็นเป็นเรียกว่าเป็นหัวหอกหลักในการผลักดันนิวเคลียร์แต่หลังจากนั้นมาเนี่ยพอผ่านเข้ามา แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยเกิดโรงงานอะไรที่ไหนนะครับที่ที่ระเบิด
ญี่ปุ่นไหมครับ
ไม่ก่อนเกิดญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นเพิ่งสิบปีที่แล้วอะแถวแถวแถวรัสเซียนะครับที่เป็นยูเป็นโซเวียตเก่านะครับที่
เชอร์โนบิล
อ่าเชอร์โนบิลใช่ครับพอเกิดเชอร์โนบิลขึ้นเนี่ยเรียกว่ากระแสนิวเคลียร์มันกลับทางครับคือคนเนี่ยกลับมากลัวนิวเคลียร์กันทั้งโลกนะครับ ก็เลยทำให้การผลักดันนโยพวกการสร้างโรงงานนิวเคลียร์ใหม่ๆพวกนี้ มันมันหายไปทำให้ประเทศอื่นๆทั้งโลกนะครับ มันเขาต้องกลับไปใช้ก๊าซธรรมชาติใช้น้ำมันเนี่ยกลับมาผลิตหรือแม้แต่ถ่านหินเองก็ตามกลับมาผลิตไฟฟ้าแต่มีฝรั่งเศสเนี่ยเจ้าเดียวนะครับทั้งโลกที่ประชาชนเขายืนยันว่า ไม่กลัว ยังไงก็ต้องใช้พลังงานนิวเคลียร์ต่อไปนะครับ ก็เลยเรียกว่าเป็นประเทศเดียวที่ตอนนี้เนี่ย ทำให้การปล่อยคาร์บอนต่อหัวเขาเนี่ยมันต่ำมากเมื่อเทียบกับ จี ดี พี ต่อหัวเขาครับ เพราะว่าประเทศอื่นๆเนี่ยยุโรปเนี่ยเบลเยียมเยอรมันอะไรพวกเนี้ยนอกจากเขาจะไม่สร้างนิวเคลียร์เพิ่มนะครับเขาปิดโรงเก่าๆด้วยเขาทยอยปิดนะครับอย่างเยอรมันเนี่ยล่าสุดปีที่แล้วก็เพิ่งปิดไปสมบูรณ์แล้วตอนนี้ไม่มีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ดำเนินการอยู่แล้วนะครับ แต่หลังจากนี้เนี่ย เริ่มเห็นแนวโน้มเหมือนกันว่าเขาเริ่มกลับมาเปิดนะครับหลักๆก็ญี่ปุ่นครับเริ่มแล้วนะครับไอ้ที่เคยปิดๆไปหลังโรงไฟฟ้าเขาระเบิดเมื่อ สองพันสิบเอ็ด เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มกลับมาหนึ่งโรงสองโรงเริ่มเริ่มกลับมาเดินกำลังแล้วนะครับประเทศอื่นๆในยุโรปเนี่ยถ้า การเมืองฝั่งขวามันกลับมาเนี่ยคนกำกลับมาเรียกร้องหาพลังงานที่เชื่อถือได้พลังงานที่ผลิตในประเทศพลังงานที่มั่นคงราคาถูกเนี่ยอาจจะกลับมานอกจากเปิดเก่าๆแล้วเนี่ยต้องกลับมาสร้างพลังงานใหม่ด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ตัวหุ้นนิวเคลียร์ปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ย เหมือนนักลงทุนกลุ่มเฉพาะเนี่ยรู้ก่อนนะ factor ก่อนแล้วก็ดันราคาขึ้นมาพอสมควรแล้วนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าคือจริงๆอุปสรรคใหญ่ที่สุดของนิวเคลียร์เนี่ยไม่ใช่เทคโนโลยีนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาเรียกว่าตัวโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยมันจะมี generation ใหญ่ๆเนี่ยล่าสุดน่าจะเป็น gen ที่สี่นะครับโรงไฟฟ้าที่เรียกได้ว่าเข้าสู่ gen ที่สี่เนี่ย ตอนนี้ทั้งโลกมีอยู่โรงเดียวครับที่จีนเพิ่งสร้างเพิ่งเปิดเมื่อปีเมื่อต้นปีนี้เองนะครับที่เหลือๆเนี่ยส่วนมากยังอยู่ gen หนึ่ง gen สองกันอยู่เลยที่ยังที่ยังทำงานกันอยู่มา สามสิบสี่สิบ ปีเนี่ย ดังนั้นเทคโนโลยีจริงๆแล้วเนี่ย มันมันมีการวิจัยมีการค้นคว้าพัฒนามาต่อเนื่องครับแต่สิ่งที่ทำให้สร้างไม่ได้เนี่ยคือคนครับประชาชนเนี่ยเราเนี่ยกลัวกันอยู่นะครับ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมก็เริ่มเห็นแล้วเหมือนกันว่าความกลัวตรงนี้พอพอพอมันผ่าน สองพันสิบเอ็ด มาได้นานเนี่ย มันก็เริ่มจะน้อยลงนะครับเราเริ่มกลับมาหาเรื่องความมั่นคงอะไรกันเยอะขึ้นนะครับแล้วจริงๆเนี่ยคนคนคนกลัวพลังงานนิวเคลียร์นะครับจำข่าวเมื่อ เดือนสองเดือนที่แล้วนะครับที่มีเรือรบอเมริกามาจอดจอดที่ไทยแล้วก็มีส่งทหารมาท่องเที่ยวไทยครับ
อือ ๆ
อันนั้นเรือพลังงานนิวเคลียร์นะครับ
อืม
เออพลังงานนิวเคลียร์คือเราไม่ได้มีแค่อยู่ในโรงงานใหญ่ๆนะครับ คิดว่าเรือเรือขนาดใหญ่ๆเนี่ยเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่ๆของสหรัฐของจีนแล้วก็เรือดำน้ำเนี่ยเป็นร้อยๆเป็นพัน คันทั่วโลกเนี่ยพลังงานนิวเคลียร์ทั้งนั้นนะครับ อืมมันอยู่ในมันอยู่ในเรือมันอยู่ในเอ่อตรงนั้นกันนะครับคือมันมีไซส์เล็กด้วยแล้วก็มีความปลอดภัยสูงแล้วจริงๆเนี่ยผมถามคนไทยเนี่ยกลัวถ้าพูดเรื่องนิวเคลียร์เนี่ยกลัวกันเยอะแต่ถามว่ามีกี่คนที่รู้ว่าเรือที่เขาเอามาจอดท่าจอดอยู่ข้างๆอ่าวอู่ตะเภาบ้านเราอ่ะนั่นน่ะโรงโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ เครื่องขับเคลื่อนได้นะมาจอดอยู่ข้างประเทศเรานะครับก็ไม่เห็นมีใครสนใจเลยนะครับ เออก็จริงๆแบบคือมันมันมีความปลอดภัยสูงกว่าที่เราเราเข้าใจเยอะนะครับคือไอ้ที่เคยเกิดระเบิดขึ้นสองครั้งเนี่ยมันเป็นแบบโอ้ human error แบบมหาศาลมากๆนะเป็นการดูแลที่ไม่ดีจริงๆนะครับ